อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ อ่าเรื่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะตอนนั้นน้องคนนี้เนาะ อ่าทีแรกก็มาอยู่กับลุงนี่แหละพี่น้องเนาะมาอยู่กับลุงมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงนะครับ น้องเขาก็มาขายของขายอะไรเนาะ แล้วก็ อ่ามาพักที่กระต๊อบเรานะครับพี่น้องเนาะมาพักที่กระต๊อบเรานะครับ เพื่อที่จะมาขายของ อาน้องเขาก็มีดีในการอ่าการพูดเนาะ นะครับ อ่า อ่ามีมีดีในการพูดนะครับพี่น้องเนาะพูดเอ่อพูด อ่าเพื่อการขายของนะครับอืม ก็มาอยู่มาอยู่ได้พักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกแล้วก็ อ่าไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ก็ได้ อ่าออกไปนะครับพี่น้องเนาะ อ่าก็ได้ออกไปก็ ออกไปว่าออกไปอะไรเนาะ <coughs> เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเราก็ไม่พูดนะครับในเรื่องนั้นเนาะ ไปแล้วก็ออกไปนะครับพี่น้องออกไปแล้วก็ อ่าไปเข้าทางฝั่งนู้นพี่น้องเนาะไปเข้าทางฝั่งนู้นเนาะ อ่าจะไปสนิทสนมกับเอ่อทางด้านอะไรนะสางเขียวด้วย แล้วก็ ไปทางด้านอ่าผู้สูญเสียนะครับพี่น้องเนาะ ไปช่วยขายของขายนั่นขายนี่นะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่าน้องคนนี้ก็ขายของอยู่แล้วชอบในการขายของเนาะในการไลฟ์สดขายของนะครับพี่น้องอืมในการไลฟ์สดขายของ ก็เข้าไปเนาะพี่น้อง <coughs> ถือว่าสนิทสนมกันพอสมควร <coughs> จะเข้าก็จะออกเนาะพี่น้อง จะเข้าจะออกได้ทุกเมื่อนะครับพี่พีเนาะ นะครับ จะเข้าจะออก อ่าไปอยู่ไปกินไปนอนอยู่นั่นนะครับ เป็นเวลานานอยู่เป็นปีพุ่นแหละผมว่านะ เป็นปีนะครับ โอ้ตอนนั้นก็รักใคร่นะครับ พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวนะครับ พอจะเลียผ่าดากนะครับพี่ซีเนาะ ทั้งจูบปากนะครับ สไลด์ซอกคอนะครับ พี่น้องตอนนั้นเนาะพอรักกันเด้พี่น้องนะครับ อ่าอะไรก็อะไรเหม็นก็หอมหมดนะครับพี่ซีตอนนั้นนะเนาะ อ่าเดี๋ยวจะอ่าถึงขั้นนะครับ จะเลียถึงผ่าดากเลยนะครับพี่ซีเนาะ เพราะความรักนะครับต่อ มาถึงตอนนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ๋อเขาว่าสองปีครับผมอันนี้ก็ผมก็คร่าวๆเนาะ ถ้าเข้าจริงๆจังๆมันน่าประมาณปีหนึ่งนะผมว่านะอืมน่าจะประมาณปีหนึ่งเนาะ อ่าก็รักใคร่สนิทสนมกันนะครับ ถึงมาขั้นมาขายของช่วยกันนะครับ พี่น้องเนาะอ่ามาขายของช่วยอ่าทางด้าน อ่าผู้อ่าเสียศูนย์นะครับพี่น้องผู้เสียศูนย์นะครับ และก็เสียเส้นนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ เอ่อทางน้องเขาก็ขายของด้วยนะครับ ก็อาศัย เอฟ ซี กันนะครับ ในการซื้อสินค้านะครับ ในการซื้อสินค้านะครับพี่น้องเนาะ ก็มีผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับพูดง่ายๆนะครับ พี่น้องเนาะ <coughs> มีผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นะครับ ฝั่งนั้นก็ได้ประโยชน์ฝั่งนี้ก็ได้ประโยชน์นั่นคือผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ เอามาเป็นอันดับแรกนะครับ คือเงินนะครับ เอฟ ซี เอาพูดตรงๆเลยนะครับคือเงินนะครับคือการขายของ นะครับ เพื่อมีรายได้นะครับ เพื่อจุนจุดเพื่อจุนเจือครอบครัวนะครับ เพื่อการทำมาหาแดกนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเอาพูดง่ายๆพูดตรงๆนะครับ พี่น้องเนาะ อีดีครับพี่น้องอันนี้พูด ตรงไปตรงมานะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ น้องเขาก็เคยมาอยู่กับเราน้องเขาเป็นคนขายของเก่งนะพูดง่ายๆไป ก็มีวาทศิลป์ในการพูดการเขามีลีลาในการพูดนะครับ ไม่เหมือนผมนะครับ พี่น้องเนาะ ผมนี่ก็พูดเหมือนไม้ ไม่ตีขี้ <laughs> เขาผัดโอ้ยลีลาในการพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้องเนาะผู้สูญเสียนี่ไม่มีลีลาในการพูดนะครับ เอฟ ซี เนาะ <laughs> ไม่มีลีลาในการพูดน้องคนนี้ก็ เข้ามาช่วยนะครับ เข้ามาช่วยนะครับพี่น้องเนาะพอออกจาก ฝั่งทางลุงแล้ว ก็เข้าไปช่วยในการขายของเนาะพี่น้องเนาะก็ไปช่วยไป สนิทสนมเข้าไปสนิทสนมกลมเกลียวกันนะครับ ใน ช่วงระยะเวลานั้นนะครับ เอฟ ซี ก็ ทางผู้สูญเสียก็มีการขายผ้าขายอะไรเนาะมีการขายผ้าขายอะไรนะครับ มีขาย ขายผ้านะครับ เอฟ ซี เนาะ น้องคนนี้ก็ได้มาช่วยขาย แล้วก็น้องคนนี้ก็มีการขายของเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี นะครับทั้งสองฝ่ายเนาะ ในการขายของครั้งนี้นะครับ <coughs> พอตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะพอตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ออกมาแฉกันเองแล้วออกมาแฉกันเองออกมาแฉพฤติกรรมของกันเองกันและกันนะครับ ตอนนั้นนะครับโอ้ถึงจะฟ้องจะร้องกันเลยนะครับ ถือว่าดูเดือดมากนะครับ ตอนนั้นเนาะ ถือว่าดูดูเดือดมากนะครับ เอฟ ซี นะครับ น้องเขาก็เข้าไปเนาะที่จะเข้าไปช่วยไปอะไรนี่แหละเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ที่แน่ๆก็เรื่องผลประโยชน์นะครับมาก่อนเนาะเรื่องเงินนะครับ พี่น้องเรื่องเรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละนะครับ เอฟ ซี เอาตรงๆเลยนะครับ เรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละ ก็ ก็ได้เข้ามาช่วยแล้วก็ ไม่รู้อะไรผิดใจกันนะพี่น้องเนาะไม่รู้มีอะไรผิดใจกันมีไม่รู้มีเรื่องอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ ออกไปนะครับ ก็ได้ออกไปเนาะ ออกไปนะครับ ก็เห็นน้องคนนี้ร้องห่มร้องไห้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นบอกว่ารถเสียที่อะไรเนาะอยู่กุชินารายหรืออะไรนี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะครับว่าจะขึ้นมานะครับ เพื่อจะขึ้นมาหาทางด้านผู้สูญเสียนี่แหละ รถก็เสีย นะครับ แต่ทางด้านผู้สูญสูญเสียและก็ผู้เสียเส้นเนี่ยนะครับ พี่น้องเนาะ ได้ไปไม่ไปนะครับ พี่น้องไม่ไปเนาะก็ไปฉลองเนาะพี่น้องเนาะ ไปฉลองอยู่บ้านสวนนะครับ อย่างเฮฮาปาร์ตี้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละนะครับเป็นการเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ อย่างยิ่งเนาะ ของน้องคนนั้นนะครับ เอฟ ซี อ่าอีดีครับเพราะอะไรนะครับเขาไม่เอาใครอยู่แล้วนะพี่น้องไม่เอาใครอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี อืม อ่าไม่เอาใครอยู่แล้วก็มีการแฉกันออกมานะครับแฉกันออกมาพฤติกรรมออกมานะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> ก็มีการแฉพฤติกรรมกันออกมานะครับ ว่าเข้าไปอยู่ตรงนั้นมีอะไรบ้างเขาพูดอะไรบ้าง เมื่อก่อนทำไมไม่ไม่เห็นไลฟ์สดแบบนี้ไม่เห็นไลฟ์สดแบบนี้ ทำไมตอนนี้ไลฟ์สดบ่อยจังเมื่อก่อน ไม่เคยเอารูปหน้าปกนะครับ ของลูกของลูกนะขึ้นมาแต่ตอนนี้ทำไมเอาเอาขึ้นมาแบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> นะครับตอนนี้ก็จะมีการไลฟ์สดทีทีขึ้นนะครับ พี่น้องมันก็จริงนะครับไลฟ์สดทีขึ้นนะ นะครับ เอฟ ซี ไม่สนใจนะครับกับการขายของแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะไม่สนใจกับการขายสินค้า นะครับ อันนี้เราก็ได้แต่ตั้งข้อสังเกตนะครับ ข้อสันนิษฐานนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี หรือมีพยาไหลนะครับในการ control กับเรื่องนี้นะครับ เอาเอาแบบนี้ไลฟ์สดดีกว่า มันจะได้ตังค์ด่าแม่งไปเลย <laughs> ด่าแม่งไปเลยเออนะครับแซะมันไปเลยเออนะครับแซะมันไปเลย หรือได้คำแนะนำจากท่านพญาไหลหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ถึงมาทำแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้ ได้แต่ตั้งข้อสันนิษฐานเนาะข้อสังเกตนะครับพี่น้อง ว่า ฟังคำจากใครนะครับ ที่แน่ๆอันนี้เราก็มาคิดเนาะ ครับผมไอ้พญาไหลมันร้ายนะครับร้ายนะครับ หรือจะพญาไหลเนาะเอาไลฟ์สดเลยมันได้ตังค์กว่าดีกว่าจะไปขายผ้า อืมขายผ้ามันไม่ได้ตังค์นะอืม ผ้าก็ไม่ได้ทอเองไปรับเขามาอืม ได้ผืนละสี่ห้าร้อยไม่คุ้มหรอกอืมแบบนี้นะพี่น้องเนาะไลฟ์สดดีกว่า อืมไลฟ์ทีๆเอาแซะไปเลยอืมแซะพ่อพระเอกแม่นางเอกไปเลยอืมมันจะได้ตังค์แบบนี้บอกอืมนะครับ พญาไหลก็เป็นผู้แนะนำนะครับ เอฟ ซี เป็นผู้แนะนำ <laughs> ในการทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ให้ไลฟ์สดบ่อยๆแซะไปเลยแซะมันทุกวี่ทุกวันอืมนะครับพญาไหลบอกนะครับ อันนี้นะ <laughs> เอนเตอร์เทนโดยพญาไหลนะครับ เอฟ ซี เอ่อผู้รอบรู้นะผู้รอบรู้นะครับพญาไหลก็ได้บอกไว้ อันนี้เราก็ได้แต่ตั้งข้อสันนิษฐานเฉยๆเนาะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนก็จริงๆเนาะไม่ได้ค่อยไลฟ์ไลฟ์ตั้ง ไลฟ์ก็ไลฟ์แต่ไลฟ์ขายของแบบนี้นะพี่น้องไม่ได้ไลฟ์ ออกมาแซะแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ เออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังงง <laughs> ยังงงอยู่นะครับ ตอนนี้พญาไหลประกบติดแล้วนะครับ ประกบติดนะครับ เอฟ ซี เออประกบติดนะ เออพญาไหลก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ ไม่ได้ธรรมดานะครับอันนี้ก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ เอฟ ซี เออนะครับ ไม่ได้ธรรมดาทั้งคู่นะครับ พี่น้องเอ้ยเออบ่ได้พอดามนะครับอืมนะครับ เออ แต่ผมก็ความคิดของผมนั่นแหละเนาะ น่าจะพญาไหลนั่นแหละเป็นคนแนะนำเนาะทำเลยทำไลฟ์สดแซะเลยแซะเลยแซะพ่อพระเอกแม่นางเอกเลยเดี๋ยวจะมีรายได้เอง ถ้าไม่แซะไม่ด่าเขาไม่เข้ามามาดูนะสิว่าจังสั้นเลยพี่น้องนะความคิดของผมเองเลยนี่ <laughs> ความคิดของผมเองเลยนี่อ่าครับผมอ่าอีหลีครับ เพราะอะไรนะครับพี่น้องมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะอะไร คนนั้นก็เอาแต่ใจนะครับ พี่น้องอยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเขาก็งะขาให้นะครับ พี่น้องว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อีหลีครับ <laughs> เออนะครับ น้องคนนี้นะครับ ถึงกับนะครับอืม ไปแบบไม่เป็นท่านะครับ พี่น้องเอ้ย ไปแบบโอ้ยร้องห่มร้องไห้นะครับฟูมฟายนะครับ พี่น้องเนาะจะเป็นจะตายนะครับ พี่น้องเนาะเออนะครับ ว่า อ่าว่าจะ ว่าทำดีกับ ผู้เสียศูนย์เนาะและผู้เสียเส้นนะครับ พี่น้องเนาะ เออนะครับ ผลสุดท้ายนะครับก็แยกย้ายนะครับจากกันเนาะเพราะความไม่เข้าใจกันนะครับ พี่น้อง <laughs> ก็แยกย้ายออกจากกันไปนะครับ ก็ไปแซะไปกันแนะกันแหนกัน ถึงจะ ฟ้องร้องกันนะครับ พี่น้องเนาะใครๆก็เก่งกันทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี เออผมก็ได้แต่นั่งเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการให้นะพี่น้องนะเอามันเอามัน <laughs> เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี